สวัสดีค่ะ จะมาบันทึกรายการค้าวันที่ สิบห้า มกราคมนะคะ คือนำฝากเช็คเลขที่ สี่สี่แปดหนึ่งสองสามสี่ ธนาคารกรุงไทย สาขาพระรามสี่ ที่ได้รับจากบริษัทซังอินจำกัด ฝากเข้าบัญชีออมทรัพย์ของบริษัท เลขที่บัญชี ศูนย์แปดหนึ่งสองเจ็ดเก้าเก้าหนึ่งศูนย์เก้า นะคะ ที่เมนูหลักนะคะ คลิกที่ระบบเช็คและฝากเงินธนาคาร และเงินฝากธนาคารนะคะ จากนั้นคลิก Workflow ค่ะ ดูที่ปุ่มใบนำฝากนะคะ Pay in คลิกเข้าไปค่ะ โปรแกรมก็จะเข้า ก็จะเข้ามาที่หน้านี้นะคะ คือสมุดเงินฝากธนาคาร ศูนย์ศูนย์หนึ่ง แต่เป็นบัญชีกระแสรายวันนะคะ ซึ่งเราไม่ได้ใช้บัญชีนี้ ให้เราลบศูนย์ไปหนึ่งตัวนะคะ แล้ว Enter ระบบก็จะขึ้นสมุดบัญชีนำฝากของเรานะคะ สอง มีอยู่สองธนา อ่า มีอยู่สองรายการนะคะ คือ ศูนย์ศูนย์หนึ่ง และ หนึ่งศูนย์สอง และที่นี้เราจะเลือกเป็น ศูนย์ศูนย์สอง นะคะ คือบัญชีออมทรัพย์ค่ะ กดโอเคค่ะ กด เอฟ สาม เพื่อเพิ่มค่ะค่ะ แล้วมาช่องเลขที่นะคะ เราไม่ต้องใส่นะคะ ระบบจะ running ให้อัตโนมัติ ลงมาข้างล่างเลยค่ะ เลขที่เช็คค่ะ พิมพ์จุดแล้ว Enter นะคะ ตามโจทย์นี้นะคะ เราจะเลือกเลขที่เช็ค สี่สี่แปดหนึ่งสองสามสี่ ค่ะ คือบริษัทซังอินนะคะ วันที่เช็คคือ สิบห้า มกราคม ห้าสิบแปด ค่ะ ดับเบิลคลิกก็ได้ค่ะอ่า จำนวนเงินคือ สองหมื่นห้าพัน บาทนะคะ เสร็จแล้วกด เอฟ สิบ เพื่อบันทึกค่ะ โปรแกรมก็จะเชื่อมโยงไปยังระบบต่างๆนะคะ ที่ตอนนี้คือ อ่า มายังบัญชีแยกประเภทค่ะ โดยลงบัญชีที่ Invoice ที่ voucher เลขที่ จี เจ ห้าเก้าศูนย์สองศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะคะ รายละเอียดที่หัว voucher นะคะ คือนำฝากเข้าบัญชีกสิกรไทย ศูนย์แปดหนึ่งสองเจ็ดเก้าเก้าหนึ่งศูนย์เก้า บัญชีออมทรัพย์นะคะ ชื่อบัญชีเงินฝากออมทรัพย์ รหัสบัญชี หนึ่งศูนย์หนึ่งสองศูนย์สอง เดบิตจำนวน สองหมื่นห้าพัน บาท และเช็ครอรับนำฝาก รหัสบัญชี หนึ่งศูนย์หนึ่งสามศูนย์สอง เครดิตจำนวน สองหมื่นห้าพัน บาทนะคะ เดบิตเครดิตรวมยอดรวมจะเท่ากันนะคะ กด เอฟ สิบ บันทึกค่ะ จะขึ้นมาให้ที่แก้ไขใบนำฝากใบเดิมนะคะ ในที่นี้เรากด Escape เพื่อออกค่ะ ยกเลิกข้อมูลนี้กด Yes ค่ะ รายการที่เราบันทึกไปเมื่อสักครู่นี้ก็จะขึ้นมานะคะ กด Escape เพื่อออกค่ะ Cancel ค่ะ